เชื่อหรือไม่การกินพริกให้ประโยชน์กับร่างกายอย่างที่เราคาดไม่ถึง เราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ความเผ็ดเป็นรสชาติที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนาน ไม่ว่าจะทำเมนูอะไร ขอให้มีความแซ่บจากพริกเข้าไว้ก่อนครับ บางคนชอบทานเผ็ดมากๆ แค่รู้ว่าจะได้ทานของเผ็ดๆ น้ำลายก็ไหลแล้ว แล้วการรับประทานพริกมีประโยชน์ต่อร่างกายจริงหรือไม่ ขอบอกว่าให้ประโยชน์กับร่างกายอย่างที่หลายคนคิดไม่ถึงเลยทีเดียว เริ่มจากข้อที่ 1 ช่วยในการสลายลิ่มเลือดให้คืนสู่ปกติ พริกมีส่วนช่วยไม่ให้เลือดจับตัวกันเป็นก้อน เกาะกันจนไปอุดตันที่หลอดเลือด ช่วยละลายลิ่มเลือด ซึ่งนั่นก็ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคความดันโลหิตสูง ประโยชน์ข้อที่ 2 ช่วยกระตุ้นให้อยากอาหารสำหรับคนที่มีอาการเบื่ออาหาร การรับประทานพริกช่วยท่านได้ พริกจะเข้าไปกระตุ้นต่อมน้ำลายให้ทำงานมากขึ้น และไปกระตุ้นที่ปลายประสาท เพื่อให้สมองส่วนกลางรับรู้ถึงความอยากอาหาร ซึ่งเห็นว่าเวลาที่เราทานของเผ็ดๆยิ่งทานได้มากขึ้น สรรพคุณข้อที่ 3 ช่วยในการขับเสมหะทำให้หายใจโล่ง สารก่อความร้อนในพริกจะกระตุ้นให้เรามีน้ำมูกไหลออกมา หรือมีน้ำตาไหลออกมา และยังช่วยลดสิ่งกีดขวางในระบบทางเดินหายใจของเราทำให้เรารู้สึกโล่งคอ เสมหะน้อยลง ประโยชน์ข้อที่ 4 ช่วยในการบรรเทาอาการปวดต่างๆ การรับประทานพริกสามารถช่วยลดอาการเจ็บปวดของเราได้ เพราะในพริกจะมีสารที่เรียกว่าแคปไซซิน ซึ่งช่วยลดอาการเจ็บปวดที่ผิวหนัง หรือปวดเมื่อยตัวได้ ประโยชน์ในข้อที่ 5 ช่วยในการกระตุ้นสารเอนโดรฟิน ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เพราะสารแคปไซซินที่อยู่ในพริก จะช่วยหลั่งสารเอนโดรฟินขึ้นทำให้เรามีความสุขและอารมณ์ดี มาถึงข้อที่ 6 พริกก็มีวิตามินซีและสารเบต้าแคโรทีน ที่ช่วยในการบำรุงสายตาและป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตา ข้อที่ 7 ข้อดีของการกินพริกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วยทำให้คุณลดน้ำหนักได้ เพราะในพริกจะมีสารที่เรียกว่า thermogenic ซึ่งเป็นสารที่สร้างความร้อนในพริก ซึ่งเรารับประทานเข้าไปจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญในร่างกาย ข้อที่ 8 พริกช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ เพราะในพริกจะมีสารที่ช่วยยับยั้งการดูดซึมของน้ำตาลกลูโคสได้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง นอกจากนั้นยังพบว่าพริกช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายให้แข็งแรงมากขึ้น สามารถบรรเทาและรักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน และประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย แต่ถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์มาก ก็ไม่ควรจะรับประทานพริกมากเกินไปสำหรับผู้ที่มีอาการป่วย หรือโรคประจำตัวก็ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านสำหรับท่านชอบรับประทานพริกบ้างหรือไม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก